โอ้ อันนี้เคยดูโทรทัศน์เดิม มันน่ากิน
เออ
มันอยู่ต่างประเทศคือกัน
ต่างประเทศ
เป็นอาหารของชนเผ่าอังกะลุง
อังกะลุง พี่ริทปากช่องชอบไปกินด้วย
ใช่ ใช่ พี่ริทนี่ไปกินประจำของชนเผ่าอังกะลุง
อังกะลุง เพราะทรงผมแกได้
เออ หาเดี๋ยวแก
อะไร
ถ่าย
อะไร อะไร
มันก็เผ็ดคือกัน
เผ็ดเหมือนกัน
เออ
เขาเรียกว่าอะไร
ชื่อภาษาเผ่าเขาจะเรียกว่า
อะไร
ควายแหละ
เอาไป
มึงด่าอะไรกู
เฮ้ย มึงจะมาทะเลาะอะไรกันเนี่ย
ไม่
มันด่าผมพี่
เป็นชนเผ่าอังกะลุง
อังกะลุง
อ๋อ
อะไร อะไร
ปื้อภาษาเขาเขาเรียกว่า ควายแหละ
ใจเย็น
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 แม่ดูมันด่าหนูเถอะ
มันอาจจะเป็นภาษาของเขา
เนี่ย
เออ จริง
เอาเป็นภาษาไทยดู
ความปลาไหล
โอ้ย หัวปลาไหล
โอ้โห
เอาภาษาอังกฤษมึงดู อังกะลุง
ควายอะไร
กูว่าด่าชัดๆ เลยแหละ
เอาเขาพูดสั้นๆ
มึงอย่าไปเที่ยวสั่งร้านอาหารนะ โดนกระทืบนะ
เคยไปสั่งแล้ว
เหรอ
เออ วันหลังยังได้มาเอารถ
ทำไม